มามามาพวกเรา มาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน
สวัสดีค่ะคุณหนูหนูสวัสดีค่ะคุณหมอฟัน
สวัสดีครับ คุณหนูหนูสวัสดีครับ คุณหมอฟัน
สวัสดีครับคุณหนูหนูสวัสดีครับคุณฟอฟันและคุณต่าย
อ้าวคุณตายเป็นอะไรไปครับ
สงสัยต่ายจะโดนมดกัดนะคะเนี่ยหลายตุ่มเลยค่ะคันไปหมดเลยอะไม่รู้โดนมาตั้ง้แต่สงสัยจะเมื่อคืน
โอ จริงด้วยจริงจริง
<laughs> คุณต่ายต้องแอบกินขนมบนที่นอนแน่เลยคุณต่ายแอบกินขนมหวานๆก่อนนอนหรือเปล่าครับดูสิเลยโดนมดกัดเลย
ต่ายไม่ได้กินขนมเลยนะคะโอ้ยคันจริงๆเลยค่ะ
เจ้าพวกมดเนี่ยนะเมื่อมีขนมมีของหวานๆที่ไหนมันจะมาทันทีเลยแหละครับนี่ขนาดมดไม่มีฟันเลยนะเนี่ย
เอ๊ะทำไมมดจึงไม่มีฟันล่ะครับคุณหมอ
อ้าวถ้าอยากรู้หมอจะเล่าให้ฟังคุณหนูหนูที่ชอบกินขนมของหวานเนี่ยฟังให้ดีๆนะครับการละครั้งหนึ่งยังไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่สมัยนั้นน่ะมดมันยังมีฟันกันอยู่เลยนะครับเวลามดยิ้มน่ะฟันขาวสวยทีเดียวแต่มดเนี่ยชอบกินของหวานเป็นชีวิตจิตใจทั้งน้ำตาลขนมน้ำหวานโอ้ยกินแต่ของหวานๆทั้งนั้นเลยครับและที่สำคัญคือมดเนี่ยไม่ยอมแปรงฟันกันเลย ต่อมาไม่ช้าไม่นานมดเหล่านั้นก็เลยปวดฟันอยู่บ่อยๆครับ
เอ้ยปวดฟันจังเลย
ปวดจังเลยอ่ะ
ทำไมถึงปวดฟันอย่างนี้ปวดฟันจังเลยเอ้ยปวดฟันจังเลย
ปวดจังเลยอ่ะ
ทำไมถึงปวดฟันอย่างนี้ปวดฟันจังเลยแล้วเนี่ยพวกเราจะไปหาหมอฟันของมดได้ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเอ้ยปวดฟันจังเลย
ปวดจังเลยอ่ะ
เจ้ามดทั้งหลายร้องโอดโอยกันจนในที่สุดเพื่อนมดที่พอจะมีเรี่ยวมีแรงอยู่บ้างก็ได้ดั้นด้นไปหาแม่มดใจดีที่อยู่ในป่าลึกครับ
แม่มดใจดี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 อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่จ้า ว่ายังไงล่ะเจ้ามดน้อยวันเนี้ยมีอะไรเหรอถึงได้มาหาฉันถึงที่นี่น่ะ
ช่วยด้วยจ้าแม่มดใจดีพวกเเพื่อนมดของหนูแย่แล้วค่ะปวดฟันกันขนาดนั้นร้องกันละงอมลัน
เอ้ยปวดฟันจังเลย
ปวดจังเลยอ่ะปวดจังเลยอ้าวอ้าวแย่แล้วล่ะสิเดี๋ยวก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนกันไปหมดทั้งป่าไหนไหนไปดูกันหน่อยสิไปกันไป
ฟันจังเลย ทำไมถึง
ไปค่ะ
แม่มดใจดีจึงเดินทางมาหาเจ้ามดน้อยที่กำลังปวดฟัน ต่างก็ร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร แม่มดใจดีสอบถามและตรวจตราดูก็รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้มดปวดฟันคืออะไร แม่มดใจดีจึงช่วยให้พวกมดนั้นหายปวดฟันด้วยการสั่งให้เลิกกินของหวานโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลขนมหวาน น้ำหวาน และผลไม้ที่มีรสหวานจัดทั้งหลาย และที่สำคัญก็ได้บอกเอาไว้ว่า
เราน่ะช่วยพวกเจ้าแล้วแต่มีข้อแม้ว่าพวกเจ้าน่ะจะต้องเลิกกินของหวานขนมหวานน้ำหวานโดยเด็ดขาด
จ้า
ไม่อย่างนั้นฟันของพวกเจ้าก็จะผุอย่างหนักจนสุดท้ายนะจะไม่มีฟันเหลือให้ผุอีกต่อไปฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะพวกเราจะเลิกกินของหวานเดี๋ยวนี้
ฮ่าฮ่า
เฮ้อค่อยโล่งใจหน่อยในที่สุดมดเนี่ยก็หายปวดฟัน
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นนะสิครับ กาลเวลาผ่านมาไม่นาน พวกมดหายปวดฟัน แต่อยู่มาวันหนึ่ง บรรดามดน้อยก็หิวมากๆ พอเห็นน้ำตาลก็อดใจไม่ไหวครับ
อ๋อ หิวจังเลยเนี่ยไม่ได้กินอะไรหวานๆมาตั้งนานแล้วอยากกินจังเลย
เอาเลยเหอะพวกเราเอาเลยกินกันเลยดีกว่ากินเลยกินเลย
ด้วยกินด้วย
กินด้ว ย
พวกมดทั้งหลายพากันไปขนน้ำตาลมากินกินกินอีก พวกมดกินน้ำตาลด้วยความหิวโหย กินเข้าไป กินเข้าไปจนปวดฟัน ฟันก็ผุผุผุ
โอ้ยปวดฟัน
ปวดเหมือนกันเล
โอ้ ยปวดจริงๆเลย
ย
ต่อมาฟันของมดเหล่านั้นก็ผุจนโยก แล้วก็หลุดไปจนหมดปากเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาเจ้ามดเหล่านั้นก็ไม่มีฟันกันอีกเลย
อ๋อ เพราะอย่างนี้นี่เองมดถึงได้ไม่มีฟัน
ใช่แล้วครับ คุณหนูหนูก็เหมือนกันนะครับ อ่อนหวานกันดีกว่านะครับ อ่อนหวานก็คือกินของหวานหวานให้น้อยที่สุด หรือไม่กินเลยก็ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนมเนี่ย เด็กๆต้องดื่มนมกันเป็นประจำ ก็ควรจะดื่มนมจืดนะครับ ฟันจะได้ไม่ผุ
ตายกับคุณฟอฟันน่ะจะเลิกกินหวานแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับฟอฟันไม่อยากไม่มีฟันเหมือนมดนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แคลเซียมและฟลูออไรด์ที่อยู่ในอาหาร ร่างกายเราต้องการสร้างกระดูกและฟันนะ ลองดูตั้งแต่วันนี้ถ้าจะมีฟันแข็งแรงจ้ะ รู้แล้วก็ตั้งตาเลือกแต่อาหารดี